ลดโอกาสติดเชื้อ วิจัยแล้วจากทีมวิจัยมหิดลร่วมกับศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์ สารสกัดกระชายขาวยับยั้งการติดเชื้อในเซลล์ปอด เก้าสิบเก้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์
สารสกัดจากกระชายขาวมีฤทธิ์ในการยับยั้งเชื้อมากกว่าสารสกัดฟ้าทะลายโจรได้ถึง สามสิบ เท่า
ลดโอกาสแพร่เชื้อลงสู่ปอด
การยับยั้งเมื่อเชื้อเข้าสู่เซลล์ รวมทั้งยับยั้งการแพร่เชื้อภายในเซลล์ และกันไม่ให้เชื้อแพร่ออกไปนอกเซลล์
ลดภาวะแทรกซ้อนจากการอักเสบ นวัตกรรมใหม่ของการสกัดสารสกัดกระชายขาว
กระบวนการสกัดเป็นกระบวนการพิเศษมาจากทีมงานวิจัยมหิดลร่วมกับศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์เพื่อให้ได้สารสำคัญมากที่สุด การกินหรือต้มดื่มนะจะได้สารสกัดที่น้อยกว่า จึงควรรับประทานสารสกัดที่สกัดอย่างเข้มข้น
สารสกัดกระชายขาว PMH ภายใต้การวิจัยจากศูนย์ความเป็นเลิศด้านการค้นหาตัวยา มหาวิทยาลัยมหิดล และศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์ ของแท้ต้องมีสัญลักษณ์รับรองผลงานวิจัยเท่านั้น หากสนใจผลิตภัณฑ์ แอดไลน์ได้เลย ตอนนี้